คุณชายเผย
ข้ายินดีติดตามคุณชายเผย เชียนระวัง เสี่ยวเชียน รีบตามหมอมาเร็วไม่รีบไปเชิญท่านหญิงใหญ่มา
เจ้าค่ะ
เหินซั่ว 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 ท่านฟื้นขึ้นมาสิเหินซั่ว เหินซั่ว เหินซั่ว
เฮ้ยชนะ3 ใน 5กระดานโยนมา8 ครั้งแล้ว รบกันเสร็จแล้วเหรอ
รบกันเสร็จแล้วเหรอ
เกิดเรื่องขึ้นกับหานซั่ว
ทำแผลเรียบร้อยแล้ว ปลายกระบี่เบี่ยงไปเล็กน้อยไม่ได้แทงโดนหัวใจ
เช่นนั้นก็ดีแล้ว ข้าว่าแล้วเชียวเกิดเรื่องตั้งมากมายจะดำเนินไปมีจุดจบเดียวกับต้นฉบับได้ยังไงกันจริงไหม ทำไมเหรอ
แต่ทำร้ายถูกปอด มีเวลาเหลือไม่มากแล้ว
เป็นไปไม่ได้ หยวนหยวนถ้าช่วยดูเขาสักครั้งเถอะนะขอร้องละช่วยดูเขาทีนะ
เสี่ยวเชียน
ทำไมเหรอ
แต่ทำร้ายถูกปอด มีเวลาเหลือไม่มากแล้ว
เป็นไปไม่ได้ หยวนหยวนถ้าช่วยดูเขาสักครั้งเถอะนะขอร้องละช่วยดูเขาทีนะ
เสี่ยวเชียน
ไปเถิดหูหยิน
ข้าไม่ควรเขียนให้ท่านตาย ล้วนแต่โทษข้า
ไม่เหมือนกับต้นฉบับนะเสี่ยวเชียน ตัวข้าแต่เดิม เสียสละให้กับคนรักที่ข้าไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยการตายเช่นนี้ไม่คุ้มค่า ข้าในตอนนี้ เพื่อท่าน เพื่อเมืองฮัวหยวนและเมืองเสียนหู การตายเช่นนี้คุ้มค่ามาก นี่ไม่ได้เป็นเพราะจุดจบที่ท่านเขียนขึ้น แต่เป็นการตัดสินใจของข้า ในฐานะหานซั่วเอง ท่านไม่ได้บอกว่า ในโลกของท่าน มีคนไม่เข้าใจว่าทำไมท่านถึงเขียนเรื่องนี้ขึ้น พระเอกทำไมถึงต้องชอบนางเอก ตอนนี้ข้ามีคำตอบแล้ว เพราะว่าท่านใจดี มองโลกในแง่ดี แข็งแกร่ง ความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไม่ได้ทำให้ท่านท้อแท้ คนที่ร่าเริงสดใสเช่นนี้ ต่อให้ไม่มีข้าอยู่ ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ได้ดียิ่งจริงไหม หวังว่าข้าจะเป็นคู่ครองที่ดีของท่าน ทำให้ท่านไม่ต้องเสียใจที่ได้รู้จัก
ไม่เสียใจ ทั้งชีวิตนี้ข้าก็ไม่มีทางเสียใจ แม้ว่าข้า ข้าเคย เกลียดชังท่าน เคยปฏิเสธท่าน เคยกลัวท่าน แต่ข้าโชคดีมากจริงๆ ตอนที่ข้าชอบท่านนั้น ท่านยังคงอยู่ ยังคงอยู่มาโดยตลอด
นี่คือจุดจบที่ดีที่สุดแล้ว จบละครเรื่องนี้เถอะ ให้ข้าได้เห็นท่านขึ้นครองตำแหน่งเจ้าเมืองกับตาตัวเอง
ข้าไม่ให้ท่านไป ข้าไม่ให้ไป
ไม่หรอก ท่านก็ถือซะว่า มันเป็นแค่ฝันตื่นหนึ่ง รอท่านตื่นขึ้นมาแล้วเปิดอ่านบทละคร ท่านก็จะพบว่า ข้ามีตัวตนอยู่เสมอ